ไปเไปด้ด้อเมาๆลองขบมือเด้อด้ลงเลยได้ดิขมาเลยไปเลยไปเลยเดินมือเด้อออันนี้ขนมเด้อน้องนเตปั่นน้อง นี่นมกันดีเด้อ่าขนมนั้นลยดอยๆแล้วก็มีมีมีน้ําเนาะื้อือมีมาตอนพี่น้องเอ่ามีเงบประเภทพวกบอกแนประเภทพวกอ่าอุปกรณ์ต่างๆก่ะสุงกระสร้างต่ยังอ่าบ่ทันมีดอกพี่น้องแต่ว่าทางเฮาเองมีช่างแม่นบ่เอ้ยยังบ่ทันได้ไปถามยังบ่ถามเนาะ các อียางก็เฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เด้นี่ว่าเพิ่นสิเอานําเท่าใดบรรยากาศชฮอ ก่องไปยามัซื้อเลยซื้อวะเจ้ากองเจ้าเส็ยี่บอเด็กองยานี้เส็ดยี่บอคลิปได้อยู่เรื่งของหมวกทำซื้เนาะให้ตัาวเจ้าเนาะม่ตามเกิดต่ไม่ตาเกิดเอาสบายดีด้วสบายดีสบายดีโอ้ยดูพี่น้องโอ้จาเด็เจ๊งครับเปิดของหมักมันเิเอ่ารไนะพี่น้องเลย อีกทีพนาลง่อรนึงเคือมื่อนี้นะทางเปอร์เซนต์นใดทางล้าน่นมาสูงเสาอยู่ทีนไม่ต้องเพชรคือวาสีจำเรินการติดเพื่อพ่วงรช่เลม

หอมกินหมักไส้เนาะหอมหยรอเลยเกงหน้อยก็ท่าอยู่น้องกอ้าให้กับนี่ครับมเนขึ้นแล่วโอเคมัน้ยถอยถอยขึ้นมาบัด พี่น้องเพิ่นนี้ đây nó น้อง Hãy ụp cho kênh đó Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Ôi, <laughs> Ai vậy, <còn> <laughs> đi chuẩn sang tất bông hay nông nam việt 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 nam ngay tất nhiên nàng là măng phút hm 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 đừng vào nó còn bốc hâm thì đâu móc tân tóc mình tóc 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 มันขึ้หมอกตอนอยู่ต่อไปชิบว่ได้ใช้คลิปแล้วบอคับเนีะในี้บอโจมัวบอสตะเกาขึ้นแจ้งอยู่เลย้ซีเพิ่อเบึงได้สทีหลงไปเป็นนี่ลยนะแต่ก็คอมเมนต์เขามาบึงไเด้อเนาะบึงของบอคำคือมัวนใช่ไหมจ้ะแ่ว่ามันมัวแต่ว่าเวลาทาคลิปเก่าเลยแหลดบส้มดิบส้มเลยละดูอัน จอกล้องมันบมันตกแตกไปจากนาะเบิ้งามตกอยู่แล้วี่เไปมาที่นี่ไหอยู่บ่ละน้อรงไหก็ห้ทางพูดแม่พี่น้องอีเพิ่นแล้วคอมเมนต์เข้ามาถ้าว่าเขาไปเบิ่งไปสมแลวกันว่ายงก็ไปก็มาดีแหละพอบล เกง่เด้อเมตู้เด้อม้คาบ่ได้กินน้ำเด้อเก่งมากเลยวไทอใช่ไหมใช่ไหมงไะใ่ถงยามันหา่ายเนาะพิธีเผิ่อารมณ์นะ

ไม่เคยยุ่งเหรอวจะพงแล้วรอเน่เราจงพดทีบวดแมนอ้ออ๋อูดทีบว่าอ๋ออเนี่ยเรามาชงตัวนั้นด้จะบายดีเด้อบวกคือคงไม่นอนเพลนเก็ยังบริมีหอยลาแอย่างเนี้ยเนาะแมนทุกคนเพื่อนผมวิจิดกะอันนี้แหละว่าทีมงานน่ยคืออันเดียวกันป่เด้นะงามงามแมน ไองี่ไปที่างหนก็ไปแต่ว่าแต่วมีคนชื่อนะเนาะข้าศูนจะบวกขาเขาไามนัญญทยัไงทางทำยุทิดเพทังสวรรค์ะคือชงที้เราไก่แต่นเดียวน้อกเมืองกะไรค่ะน้ำมันเน้ โอ้ลจะหาไมไมยังนะบงบ่นี่บันาจะัวนี่บ่ไมเดอกันบ่ขึ้งไงฮะไปเบิกดูน้ำไม้บงหวานเลยวคือเป็นคนคนคือน้ำไม้เน่สาวสุดท้ายพี่น้องเลยไปที่นี่เนาะสุดท้ายปั้ดดีมุก่แจดมลา ยี่ได้เฮือนครัวเลยคือเป้าหมายแล้วชีสบนไหนก้อนนี่ทางพุ่นบอเออเนาะเอาสามปะไว้นี่ก้อนเนาะเจอชิ้อยู่มานี่มันหยากๆเลยนี่เป็นผักเพี่น้องเนกันี่เนาะนี่เนาะประมาณนี้เนาะเออประมาณนี้แหละนี่ขอทาอยู่ได้ดีเลยแช่นี้เนาะแมนเมนจะว่ามันหักเนาะฮะ

ถอยบนเห็ดไว้เนาะซออยลังนี่เจ่ายับทั้งหลังเลยอยอตนี่โคตรเจ้าเลยเมาท่รสิเนาะเจ้าับบาเอกอแล่เห็ดแบบมาแบบกับแบบนี้เลยนะพี่น้องเ

Kia kia nó kia nó lẹo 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 เป็นหายเหนื่อยโอเคซาวเลยสาวเลยไล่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 ลนี่นี่มีแล้วเนื้อนี่มันแล้วแล้วเนี่ยโอเแล้วสิไล่ไล่เด้อเดินทางปลอดภัยเด้อนี่มันแล้วแล้วมาหลับใจก็เนคนเลี้ยงด้ดีเลยเี เดียวให้ทั้งบอสเซนเปิคุยกับเมนอนเพชรก่อนเดียวทางเขาเองสีเขาไปาหเป็นน้ำดังล้องบิ๊ดองว่าบเนียชีเอาให้เพิ่์ลไปจีดิงก็ได้เดพี่้องเลยป้าโบานิอ้าวบิมีเนขนมมาต้อนเพิ่์บาน้อ้าวเห็ุจังไงบานแน่บาน้เนาะแน่บริกินย้อนบาน้ ชุมเลยอ้า <screws> พี่ต้องเลยนุ๊งโจ๊กเฮียยังไงสบายดีก่อนมหสบายดีมาเต็ีมปืนแล้วเห็นบังปุ๊เห้นยิงไหมสั้บังปุ๊เฮ้ยได้วไวๆได้เสีแบบปืนนี่เนาะคราวยังน้อยพี่ต้องเลยอันนี้ได้เนาะขงดินอ่าแบบว่าเฮาบูมีเงินซื้อปืนเด่นคือนาเด็กน้อยทั่วไปนะมันกระมวลอีกแบบหนึ่งนะ มวนว่าสิมีแต่เฮาดินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยพากันดินแล้วก็ยิงกันต่ําตยิงคือกันบ่เจก็ได้เร็วนะว่าได้เร็วกันพี่น้องเอ้ยเเนาะเอาแลเอามาอยู่นี่อยู่นี่อันนี้อยู่ในส่วนส่วนของทางบ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยส่วนของางบ่นเพิ่นันนีเนาะนั่งเด้อนงเพชรเดี๋ยวบ่าวสิเอาของมาให้บ่าวก็มีแนวมาให้คือกัน บาวบายน่องกระเปาสช่ไหมเด็กผมกินเนาะมาวผมีเนื้ไรหายเนาะน้องเ้ยกรบเปาเ้ยคือบุไปตรไเมเมร์เม์บอไปดีไปดีแล้วไปไปไปบอกน้องมาไปบอกน่องมาไปนี่นี่ขนมนี่เจ้าวขนมมาเด้เด้๋วอาไปตรงไหยเอาคุยกับมีตูคนก่อนเดี๋ยวมีตูกับสาวเฮือนมันนี่บ โดยเฝ้าเฮือนแม่นั่นเป็นที่เฝ้าเงือนาลานไปนี่จะไปหาหน้าม้น้ำมันจุกไปบไปกันน้ำเพชรดินางน้ำเพชรอยู่เงือนเอาน้องเอาลงน้องโซแม่เท้ไก่บ่น้อน able, <not S 1> Ary, จงจกไปนะบุกไก่เป็นได ออมากินขนมลูกไว้ขนมเพิ่เลนเต้นมาเล่นันไว้ปัญญงเดินไว้ปัญญังเดินไว้ปัญญังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขมาไปไว้ปัญญังเนาะอ๋ออันนี้ขนมเด้อนีเป็นปั่นน้องอันนี้นุมกันดีด้เอ้อขนมเลยดยวย <54. S 2> แล้ว MM ก็ม hmm. ีมีมีน้ำเนาะชื่อชื่อมีมาต้อนพี่ด้องเลยมีใบไวประม่าแย่ยำจำให้งน่าน่องพคนต้มกินอำให็ินได้เหรอเอานมผงได้ไหมลืมเลยเสดจ้าเสดจ้าสุดาอเดาสุดยอจาสุดาอดามู้จดีไหมเนาะ ไว้ป <static> ั่นเงี้ยพี่รองเลยเนาะและดีใจน้ำด้วยเด้าดีใจน้ำมีแต่ว่าในเรื่องเสากอนพี่น้องเลยเมื่อนี้แต่ว่าในเรื่องงุกประเภทพวกบล็อกแน่ประเภทพวกอุปกรณ์ต่างๆแค่ซุ่มแค่สรางแต่ยังมาทันมีหรอกพี่น้องแต่ว่าทางเขาเองมีช่างในบ่อเลย ยังบ่ทันได้ไปถามยังบ่ถามเนาะับอีกอย่างก็เฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้ดว่าเพิ่นสิเอานําเท่าใดเนาะแม่นคือว่าน้องารบาเนาะคือได้คืออยู่ไดจ้เนาะเบ่เป็นหยังคือบ่เฮ็ดาอยู่ปนน่ะอยู่ปนได้อยู่บ่ทางนี้ในําเอ่ ไปถือว yup. <c bio> ่าเรื่องบล็อกฮาวบดแล้วเนาะโดยเรือตะบลาลายประมาณร้อยแหล้วจะกินลูกอะกินร้อนที่เป็นยังที่จะท่งขนมทีร้เอาแกเอาไหมไหวแดบแรงไหวแบบแรงกีนกาคือว่าเลยพี่ลองเลยกาดีใจน้ำเล้ามันเองก็ได้ถื่ว่ากูและเดียวกันอะชิมาเยี่ยมไหมแต่ว่ามื่อกี้เห็นยังได้ใช่ไหมเมื่อกี้กาไปอันเบ็ดเวกซ้อมทางป่าห้องนีน บะเิดเรียนเด็กกจะเปิดเทอมเลยบ้างโมาแล้วมาจะทางป่ากับมามากพ่อบรรยากาศตอนคำคำแน่ที่ได้ช่วงตีหามงพี่น้องนอ,อ,อกจากนี้การทางเท่าอีากที่ได้พากันเมื่อแหละเจอเฮิงฝืนงี้ไม่ได้ดอยู่ไม่ได้บึ้งล็อกมานหนะีเนาะมาเจอทางลไม้งไม้ก็ไม่ใช่ มีมาเ i ้อได้เห็นโดยเอาเพ่เนาะมีแต่ว่าสิได้พอตัวเมื่อด้เด้อเออนะเอ้ยเด้อเฮาบ่ได้เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อเอออว่าีโยดโดยใส่ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะพานเด้อ อายุยืนยาวมันคิดเป็นได้ก็ขอได้ทั้งสิ่งปรารถนางินและน้องทองในเขาเด้อนะะคุณแมน้องนเพชรก็ตั้งจเรียนด้ออ่ามื้อีจะบิงอยู่บ่มื้อี้สได้กินข้าบย้าวก่เนแรีเนอ เนาะจิ้มโนไม่หงจินแกงนไม่กับตำมะกูนไม่นไม่กับตำหเา่าัว่าเนี่เดสู้เนาะสู้ไปที่เป็นยังไงกับทังเาสียนเป็นให่ทั้งเอ้ยบอไปถามเดิงสางลองลองถามเบื้องเด้อปนเด้ลลองถามเบื้งว่าเป็นเสียงน้ำท่อนใส่ ประมาณซางเนาะสิประมาณนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผู้ขายไปซําหนยๆมีแต่ว่าสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย่้เดียวเฮามาหอีกเทื่อเนาะอือสดีสดีพี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้แหละแกาจก็ถือว่าอ่านได้ล่ะตาว่านได้เออเาแล้ว แต่สีประมาณนี้แหละพี่รองเลยทั้งบรจิตเองกัโอ้ดีมุกดีใจน้เพราะว่าอยู่ทั้งแขางนั่นเนาะเราสิต่อไปอีกพี่รองเลยโอ้งามงามงามอ่าดีใจน้ำเราเนี่ยเนาะเราสิได้มีเขึอนครัวแล้วพี่รองเลยพอสิได้เห็ดอยู่เห็ดกินเนาะตื่นลุกลุกเศร้ากับบ่ย่านพี่รองเลยก็สิว่านี่ก็ดีใจน้ำเราคุณฟันเป็นจริงนี่แหละเรื่องโดดเรื่องลาเรื่องยันพาหนะกับพุ่นแหละ มีเงินมีคำเรื่องเรื่องที่ปัญหาเงินหาคำได้เพื่อนกับซี่เงินซื้อเอานนอเอน,น,นะาะพราพี่ร้องออเลยก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางบัจิตเองก็สิได้ลาพีนัน้องไปก่อนกับผิดพลาดประการใดกับขอโทษขอไปเอฟซีสุท่านเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาพีนัน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง